สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะกระเป๋าดินสอกันค่ะ นี่นะคะเป็นกระเป๋าดินสอลายเสือดาวนะคะแบบ ข้างหลังนะคะก็จะมีปากกาเมจิก สี ดินสอยางลบ เอ่อกบเหลากระดาษโน้ต ปากกา ไม้บรรไม้บรรทัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ ข้างหลังของกระเป๋านี้นะคะ ก็จะเป็นลายเสือแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นลายเสือตัวเดียว ข้างหลังก็จะมีเสือหลาย ๆ ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ข้างในนะคะเป็นกระเป๋าดินสอแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีตรงที่ใส่ตรงนี้นะคะ มีปากกาเมจิกค่ะหลายๆสี มีสีนะคะ มีกระดาษโน้ต นี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มียางลบนะคะ มีกบเหลา มีดินสอสองแท่ง มีไม้บรรทัด มีปากกานะคะ เดี๋ยวเรามาลองเทสปากกากันเลยว่ามันจะใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะคะ นี่นะคะเราก็จะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ นี่ค่ะ นี่ปากกาดำนะคะ เดี๋ยวเรา ค่ะ นี่เป็นปากกาดำนะคะ ในแท่งนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดหลายๆสีเลยนะคะ สีเหลือง สีน้ำเงิน
คุ้มไหมคะ
คุ้มค่ะสำหรับเอิมแบบว่าแบบว่าใช้ได้จริงนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ ข้างในก็จะสามารถใช้เป็นกระเป๋าดินสอได้เลยนะคะ สำหรับหนูนะคะ ก็แค่นี้นะคะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ เพราะว่าใช้ได้จริงนะคะ สามารถเอาไปโรงเรียนได้ด้วยนะคะ มีไม้บรรทัด มียางลบ มีกบเหลาแบบที่บอกดังด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ลายน่ารักด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย